สำนักสงฆ์หลวงปู่โชค
เอาถ่ายวิดีโอถ่าย
จังหวัดนครราชสีมาอยู่ใกล้สวนสัตว์มาเที่ยวชมกันนะครับสวน สวยๆเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ กำลัง พา มาชมสวนดอกไม้จัดสวยดอกไม้สวยๆของหลวงปู่โชคเป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา กำลังปรับปรุงช่างกำลังมา ทำการ จัดสวน จะทำเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวทำสวนดอกไม้ สวยๆมีพญานาค มีต้นซากุระ <laughs> จักรยานมาท่องเที่ยวได้นะครับมีสวยๆสวยๆ มีน้ำตก มีพญานาค แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ช่างกำลังมา จัดสวน ช่างกำลังมาจัดสวน ถ้ำพญานาค เป็นพญานาค เที่ยวชมเที่ยวชม พญานาค ถ้ำนาคา มีถ้ำด้วยนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรมีถ้ำด้วยมาเที่ยวกันมาเที่ยวกันอยู่ใกล้เมือง โอเคโอเค อ้าว สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคจังหวัดนครราชสีมา
เอ้าข่อยนึกว่าถ่ายรูปไม่ค่อยได้ถ่าย
สถานที่ท่องเที่ยว
ไม่ได้ถ่ายอันนี้เว้ย
แห่งใหม่ ดอกไม้สวยๆบรรยากาศ ยามเช้า บรรยากาศยามเช้า
เป็นไหนขึ้นบ่เนี่ย
สำนักสงฆ์ของหลวงปู่โชค มาเที่ยวชมกันนะครับ มีน้ำตกมีสะพาน มีสะพานมีน้ำตก บรรยากาศสวยๆ แล้วก็มีพญานาค
ต้องไปถ่ายถ้าพูดยืนถ่ายข้างบนมันจะสิเห็น
พญานาคตัวใหญ่ กำลังขึ้น สวัสดีครับ พญานาคเกี่ยวต้นไม้ <laughs> กำลังก่อสร้าง กำลังบำรุง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่ใกล้เมือง ใกล้สวนสัตว์ ใกล้สวนสัตว์ มาเที่ยวชม แปลงดอกไม้สวยๆ บรรยากาศ เช้าๆ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ สวน พฤกษชาติหลวงปู่โชค จังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับสวนสัตว์ มาเที่ยวชมกันนะครับ
นี่ เด็ดเถาทางนั่นเด็ดทางอันนี้บายพาดอ่ะ มันไปเทียนทั้งนี้เขาก็มา
มันก็ลัดหากันได้นะมานี่แหละนี่แหละ ใกล้เมืองใกล้นครราชสีมาใกล้สวนสัตว์ แหล่งท่องเที่ยวมาเที่ยวชมปั่นจักรยานมาเที่ยวได้ สวยๆสำนักสงฆ์หลวงปู่โชค อำเภอเมืองนครราชสีมา
ทำไม
ถือให้หน่อยจะได้เห็นหน้าถือนั่นน่ะเนี่ย มาเที่ยวชมกันนะครับมาเที่ยวชมเนี่ย
อ้าว
จะเอียงไปไหนล่ะ
<laughs> อันบังมือข่อย
มาทางนี้เดินไปนู่น มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวกัน EP 3
EP 3
<laughs>
EP 2
มาเที่ยวชมกัน สวนดอกไม้หลวงปู่โชค มาใครยังไม่มามาเลยนะครับมาเลยนะครับโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับ โฉมใหม่ของสวนสัตว์นครราชสีมา แลนด์มาร์คแห่งภาคอีสาน พาเด็กมาเที่ยวชม นี่คือบริเวณ ปั่นจักรยานมาท่องเที่ยว นี่คือบริเวณด้านหน้า สวนสัตว์ นครราชสีมา
อย่างนั้น
นกเพนกวิน หมีเนี่ย สวนสัตว์นครราชสีมา มามีทุกอย่าง มีทุกอย่างอันนี้ข้างหน้าด้านหน้าไว้ถ่ายรูป ด้านหน้ามาไว้ถ่ายรูป สวนสัตว์นครราชสีมา วันนี้วันอาทิตย์ เด็กๆคงมาเยอะกันวันนี้วันหยุดเด็กๆคงมาเที่ยวเยอะ นครราชสีมา
ที่เธอเป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น Really hot, hey. หน้ามาที่เธอชอบมันไม่เท่ากัน สำหรับฉันว่ามัน